อยู่กับทุกข์ก็สุขได้อย่างไรตอน เครียดแต่ไม่คลุ้มคลั่ง การดำรงชีวิตอยู่ในสังคมทุกวันนี้มันช่างวกวนวุ่นวายวนเวียนว้าวุ่น เราจึงต้องดูแลรักษาประคบประหงมจิตใจเป็นพิเศษ เพราะมีเรื่องราวคอยบั่นทอนจิตใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ล้วนแต่เป็นชนวนเหตุให้เกิดความโกรธความเครียดความกังวล อาจลุกลามมากขึ้นกลายเป็นโรคจิตโรคประสาทหรือคลั่งได้ อย่างไรก็ตาม ปัญหาทุกอย่างมีไว้เพื่อแก้ไข ไม่ใช่มีไว้เพื่อกลุ้มใจ เชื่อไหมว่าคนที่ต้องประสบกับสารพันปัญหามากกว่าครึ่งล้วนแต่หาทางออกได้เพราะความคิดในเชิงบวก ภายในวงเล็บไม่คิดในเชิงลบ คือ รู้จักคิดในแง่ดีเสมอ คิดในแง่ว่าต้องมีหนทางออกแก้ไขได้เสมอ ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราต้องแก้ได้ไม่มากก็น้อย เวลาคิดควรจะทำใจให้สงบสบายๆไม่เคร่งเครียด บางเรื่องต้องใช้เวลามากหน่อย อย่าเร่งรีบร้อนรน เพราะทุกปัญหามีหนทางแก้ไขได้ในระดับหนึ่งเสมอ ไม่มีปัญหาใดไม่มีทางออก และจะเห็นว่าหลายครั้งที่ระยะเวลาจะช่วยให้ปัญหาคลี่คลายลงไปได้เอง เราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเร่งรีบก็เป็นตัวสร้างความเครียดตัวชนะฉกาจตัวหนึ่ง ก่อนทำการงานกิจการใดๆควรมีสติเตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ต้องมีเวลาพักผ่อนจิตใจให้เย็นสบาย มีเวลาชื่นชมอยู่กับธรรมชาติบ่อยๆ มีเวลาคิดวางแผนว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง กำหนดล็อกเวลาจะได้ไม่ยุ่งเหยิง ก็จะช่วยลดความเครียดไปได้เยอะทีเดียว ควรมีความหวังตามความเป็นจริง ไม่คาดหวังว่าคนนั้นหรือสิ่งของนี้จะต้องเลอเลิศสมบูรณ์แบบ แต่หากเผลอไปตั้งความคาดหวังไว้สูง จนเกินไปแล้วมาพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหรือได้รับไม่สมดังที่หวังไว้ ก็ควรปล่อยวางมันเสียบ้าง จะได้ไม่กังวลกลุ้มใจ หากท่าทีคำพูดสีหน้าอารมณ์ของผู้อื่นได้สร้างความไม่พอใจและความเครียดให้แก่เรา จงคิดเสียว่าเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละ ต้องเห็นใจและให้ความเมตตากับเขา ถือว่าเป็นนิสัยถาวรแก้ไขได้ยาก เพราะถ้าเขาแสดงพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อเรา ก็มักแสดงพฤติกรรมเหล่านั้นกับผู้อื่นด้วย จึงเป็นปัญหาของเขาเองที่ต้องแก้ไข เราจะไปแก้ไขนิสัยของเขาไม่ได้ ต้องฝึกยอมรับในนิสัยใจคอของเขาว่าเป็นอย่างนั้นเอง ให้เห็นเป็นเรื่องปกติธรรมดาในนิสัยคน จึงไม่ควรจะรับเอามาโกรธหรือเสียใจให้เปลืองอารมณ์มากลุ้มใจ ทิ่มแทงใจ ทำร้ายเราเอง ทำให้ ทำไมให้โง่ ต้องฉลาดคิดพิจารณา ยอมรับพฤติกรรมของผู้อื่นให้ได้ ความกังวลความกลัวความโกรธจะทำให้เครียด เราต้องหมั่นทำความเข้าใจกับตนเองว่า ความรู้สึกเหล่านั้นเกิดจากสาเหตุใด หรือหาที่ปรึกษาเมื่อรู้สึกคับข้องใจ ขณะเดียวกันลองค้นหาแนวทาง ผ่อนคลายที่ตนเองชื่นชอบให้พบ เช่น ร้องเพลง ออกกำลังกาย ดูตลก พูดเรื่องขำขัน หัวเราะ เดินเล่นดูธรรมชาติ เล่นกับหมาแมว เป็นต้น เมื่อเราลบอารมณ์ทางลบแล้วเพิ่มอารมณ์ทางบวก ความเศร้าหมองมืดมนความเครียดก็จะจางหายไป อารมณ์ดีๆ ความคิดดีๆ จะเกิดขึ้นกับเรา ทำให้เราสามารถมีแนวทางนำปัญหาเรา นั้นมาสร้างสรรค์ให้มีทางออกแก้ไขได้ ทะลุปรุโปร่งปลอดประสบสุข เราจึงเครียดน้อยๆ ไม่มาก เพราะได้กระทำตามข้างต้นที่กล่าวมานี้ เมื่อไม่เครียดหรือเครียดไม่มาก เพราะมีปัญญา รู้จักวิธีแก้ไขปัญหาจึงไม่ต้องคลุ้มคลั่งไม่เป็นโรคประสาท